มาค่ะ มาดูต้นนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่ง ที่ มันโรยลานะคะ สีแดงนี่ค่ะ มาตัดแต่งกิ่งกัน เอาที่มันโรยลานี่ค่ะ ตัดกันประมาณนี้นะคะ ก้านที่สองหรือก้านที่ สามก็ได้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มันโรยลาแล้วนะคะเนี่ย ก็ตัดเลยค่ะ อันที่ยังไม่บานก็เหลือไว้ก็ได้ นี่ค่ะ นี่ก็หมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว ตัดประมาณนี้ เนี่ยมองไม่เห็นเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้ก็โรยลาแล้วนะคะ ตัดออกไปเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ตัดสั้นอะไรมากมาย ถ้ากุหลาบเลื้อยจะตัดประมาณนี้ค่ะ นี่แหละ ก้านที่สองก้านที่สามนี่แหละค่ะ เนี่ย อันไหนมันยังไม่ร่วงก็ปล่อยมันไปก่อนนะคะ อย่างอันเนี้ยร่วงแล้วเนี่ย ก็ตัดประมาณนี้ เนี่ย มองไม่เห็นนะคะ ที่ตัดหลายครั้งเนี่ย <laughs> มองไม่เห็น นี่ค่ะ นี่ก็หมดแล้วนะคะ นี่ตัดไปเลย แบบนี้ แบบนี้ นี่แหละค่ะ แล้วค่อยไปเก็บอีกทีนึงนะคะ ตรงโคนต้นมัน บอกว่าโอ้มันยังสวยเสียดายไม่หรอกค่ะ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้วันมะรืนฝนจะตก มันเก็บยากค่ะ เก็บตอนมันแห้งๆนี่แหละดี นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ แบบนี้ ตัดพร้อมกันก็ดีอะดอกรอบสองมันจะได้มาพร้อมกันนะคะ รอบสองมีไหมมีค่ะ แต่ไม่เยอะแค่นั้นเอง ประมาณ 45 วันนั่นแหละค่ะ มันจะแตกมาอีกทีนึงนะคะ นี่กิ่งกระโดงต้นนี้ หนูตัดกิ่งเก่าทิ้งหมดเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม เหลือไว้แต่กิ่งใหม่ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตัดเสร็จแล้วแนะนำให้ใส่ปุ๋ยนะคะ ประมาณนี้ รออีกสัก1 เดือนนะคะ ก็แตกตาใหม่ขึ้นมาค่ะ ตาใหม่เขาจะแตกตรงนี้เหรอคะเนี่ย แตกตรงนี้ แตกตรงนี้ขึ้นมา ตาใหม่นะคะ ตาใหม่จะแตกตรงเนี้ย ตรงก้านดอกเนี่ย นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ สีเหลืองยังอยู่นะคะเนี่ย <laughs> สีเหลืองยังอยู่เลย ปล่อยไปก่อนค่ะ สีเหลือง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะเก็บขยะนะคะ <coughs> ตัดกุหลาบอ่ะไม่นานหรอกแป๊บเดียว เก็บใส่ถัง อันนี้ไม่เป็นปุ๋ยนะคะ ทิ้งขยะเลยนะคะ ไม่เคยเก็บไปโยนใส่โคนต้นนะคะ ให้มันเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไม่เคยนะคะ มันจะเป็นเชื้อโรคเชื้อรา แนะนำให้เก็บ ใส่ถุงแล้วทิ้งขยะเลย นะ โอเคค่ะ ตัดแต่งกิ่งกุหลาบ เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะ ต้นนี้ก็ โอ้ยร้อน เดี๋ยวมาเก็บข้างในอีกค่ะ เก็บข้างในได้1ถุง ต่อไปก็มาลุ้นกิ่งกระโดงนั่นแหละค่ะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ รอลุ้นข้างในกัน อย่าลืมใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดอะไรก็ใส่ไปค่ะ ถ้าเราตัดเสร็จแล้วนะคะ ใส่ไป เนี่ยช่อมันยังดอกอยู่ก็ปล่อยไปค่ะ เสร็จทำสวนเรียบร้อยนะคะ วันนี้ได้4ถุงขยะใหญ่เลยค่ะ กำลังจะเอาใส่รถเล็กของเรานะคะ <laughs> รถขนขยะนี่แหละค่ะ 4ถุงค่ะ ตอนนี้ 5:30 นะคะ 5:30 แหมหมอเจาะเลยค่ะ ไปทิ้งขยะกันค่ะ ตอนเย็นนะคะ แตกไหมเนี่ย ตายแล้วแตกจริงด้วย เดี๋ยวต้องหาถุงไปซ้อน โอ้ย ได้แล้วค่ะ 4ถุงใหญ่